กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand มันยังคาและมันยังคันในหัวใจของผมเหลือเกิน
อืม
เรื่องระเบิดกรุงจาการ์ตากับสมช.ประเทศไทยสภาความมั่นคงประเทศไทยหน่วยงานความมั่นคงของประเทศไทยอาจจะมากกว่าสมช.และด้วยความเคารพครับไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุลักษณะอย่างนี้เพราะมันมีการแจ้งเตือนไม่มีการข่าวรายงานเข้ามาก่อนประทานโทษ
ค่ะ
ตอกฝาโลงกันอีกครั้งดีไหม
อืม
ย้อนความกลับไป 31 ธันวาคม 2558 วันนั้นสถานทูตสหรัฐสถานทูตญี่ปุ่นสถานทูตออสเตรเลียในอินโดนีเซียเขาได้ออกประกาศเตือนพลเมืองของเขา
นักท่องเที่ยวของเขานะคะให้ระวังในพื้นที่จุดต่าง
ให้ระวังการเดินทางเข้าพื้นที่ประเทศอินโดนีเซีย
ๆค่ะ
โดยเฉพาะเมืองสุราบายาโดยเฉพาะเกาะลอมบอกเกาะท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ อืม
อันดังนี้เป็นต้นนะครับ
ใช่ค่ะเป็นการแจ้งเตือนไว้นะคะ
มีการข่าวในทางลับว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายที่อาจจะมีการบึ้ม
นั่นจึงได้มีการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวของแต่ละประเทศของเขา
ประเทศไทยไม่รู้เรื่องเลยเหรอ่ะ
อืม
อ่ะไปเอา
เราไปเติมเต็มเรื่องนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์สุณัยผาสุขนะคะที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch นะคะประจำประเทศไทยนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทิศทางหลังจากนี้ด้วยนะคะ
บึ้มอินโดนีเซีย ใครเป็นคิวต่อไป
อืม
เสียวไส้เหลือเกินหน่วยงานความมั่นคงประเทศไทย
ค่ะด้านการข่าวนี้สำคัญนะ
ทำไมหลุดขนาดนี้
อืม
ทำไมหลุดขนาดนี้บอกไม่คาดคิดมาก่อนเขารู้กันทั้งอาเซียนแล้วนะ
ใช่ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ
เอากันอย่างนี้ครับ
ไป
ดร.เอาล่ะครับไปกันที่คุณสุณัยผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยคุณสุณัยนี่แหละเป็นคนบอกกับเราเจาะลึกทั่วไทยเมื่อสัก 3-4 เดือนที่แล้ว
ค่ะ
บอกถึงความเคลื่อนไหวของ ISIS ในอาเซียนบอกถึงเรื่องการจัดตั้งสาขาอาเซียน ISIS Faction in ASEAN อะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
และในที่สุดนะครับมันก็เกิดเรื่องรุนแรง
ที่จาการ์ตาอินโดเมื่อวานนี้จริงๆนะคะไปกันที่คุณสุนัยนะคะสวัสดีค่ะคุณสุนัยคะ
ขึ้นจริงๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยนะครับ มันบอกอะไรเราครับ หรือว่ามันตอกย้ำอะไรครับ
ก็
ค่ะ
มันตอกย้ำนะคุณดนัยว่าเป็นสิ่งที่เราเกรงกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ
มันสะท้อน
ครับ
ค่ะ
ว่า กลุ่มที่สวามิภักดิ์ต่อ IS เนี่ย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะมีปฏิบัติการ
ครับ
แบบไหนนะครับคือ IS
ครับ
อืม
เนี่ยมันมีปฏิบัติการได้เป็น 2รูปแบบหลักๆ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือใช้เครือข่ายก็คือกลุ่มในพื้นที่นะครับไม่ใช่ IS แท้ๆแต่ว่าสวามิภักดิ์มี
อืม
ครับ
ความจงรักภักดีนะครับ
ครับ
กับ IS อัน
ค่ะ
อือหือ
นี้ก็แบบหนึ่ง
อือหือ
อันหนึ่งก็คือ
อืม
IS ส่งคนของตัวเองเนี่ย
ครับ
เข้ามาปฏิบัติการเลยก็คืออาจจะเป็นนักรบที่ต่อสู้อยู่ในซีเรียในอิรักเนี่ยเดินทางข้ามแดนมาปฏิบัติการ
อือหือ อือหือ ครับ
ค่ะ
ซึ่ง รูปแบบเนี่ยมันก็จะหนักเบารุนแรงต่างกันไปของอินโดนีเซียเนี่ยยังดูว่า
อือฮึ อือฮึ
อย่างน้อยข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังดูแล้วเนี่ยจะเป็นใช้คนในท้องที่นะครับเป็นกลุ่มในพื้นที่
อืม
เมื่อ
ที่
ค่ะ
วานเมื่อวาน
อ้างตัวว่าจงรักภักดีแล้วมาก่อเหตุ
โอ้
เมื่อวานภาพที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นคนในพื้นที่ยังไม่ใช่นักรบ ISIS ข้ามแดนนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้ว
อืม
อืม
ก็ สิ่งที่เราพูดกันมาก่อนหน้านี้นะครับเราเคยคุยกันมาในรายการว่า
ครับ
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย กลุ่มสุดโต่งก่อนหน้านี้เนี่ยถูกกดดันถูกปราบปรามจากกระแสการทำสงครามต่อต้านการก่อการร้ายระลอกที่แล้วนะครับก็เป็นระลอกต่อต้านกลุ่มอัลไคด้ากลุ่มเจมาอิสลามียา
ครับ
JI เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทำให้กลุ่มสุดโต่งในภูมิภาคเนี่ยอ่อนกำลังลงแล้ว
อา
อืม
ตอนนี้เนี่ยกลุ่มเหล่านั้นพยายามจะฟื้นตัวกลับเข้ามาด้วยการพยายามจะไปโยง
ครับ
ความสัมพันธ์กับ IS นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เนี่ยนี่คือสิ่งที่เรากำลังกังวลว่า ความพยายามที่จะคืนชีพของกลุ่มเหล่านั้นโดยไปยึดกับอุดมการณ์ที่สุดโต่งมากกว่าเข้มข้น
ครับ
อืม
มากกว่าโหดเหี้ยมมากกว่าอุดมการณ์เก่าของเขาเนี่ย
ครับ ครับ
มันกำลังเป็นผลให้เห็น
ค่ะ
ครับ
ในเชิงรูปธรรมแล้ว
ครับครับพูดกันง่ายๆก็คือ
ค่ะ
กระแสของ ISIS มันทำให้เกิดการฟื้นตัวของกลุ่มหัวรุนแรงติดอาวุธในอาเซียนนะฮะ
ใช่ครับแล้วบวกกับเงื่อนไขของแต่ละประเทศในแต่ละประเทศเองเช่นอาจจะมองว่า
ครับ
ละทิ้งแนวทางความเป็นอิสลาม
อือหือ
นะครับความเป็นมุสลิมอันนี้ก็จะเป็นข้อกล่าวหาของกลุ่มที่เขานิยมศาสนาเข้มข้นเรื่องของการกดขี่ในทางการเมืองเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจสังคมเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยภายในประเทศมาช่วยเสริมนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะเอ๊ะถ้าบอกปฏิบัติการเนี่ยเกิดจากกลุ่มฝีมือของกลุ่มท้องถิ่นเนี่ยนั่นก็มองได้แสดงว่าเขาสามารถขยายเครือข่ายไปสร้างฐานในพื้นที่อินโดนีเซียฝังรากได้หมดแล้วหรือเปล่าคะ
ครับครับ
ของจริงๆที่เราที่จะก็ต้องย้อนว่าเราคือที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเราคุยกันว่ามีฟิลิปปินส์นะครับ
ค่ะมีฟิลิปปินส์
ครับ
อินโดนีเซียมาเลเซียเนี่ยเป็น3 พื้นที่หลัก
ครับ
อืม
ที่มีขบวนการในพื้นที่เนี่ย ประกาศ
ครับ
ความจงรักภักดีกับทาง IS นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเราก็ลุ้นกันว่าใน3ที่เนี่ยจะเกิดเหตุที่ไหน
อือฮึ อือฮึ
ว่าฟิลิปปินส์อินโดนีเซียหรือว่า
อืม
มาเลเซีย
ค่ะ
ครับ
แล้วทางการคือถ้าเพิ่มดูความเข้มข้นในการที่จะดักไม่ให้มันเกิดเรื่องเนี่ยมาเลเซียเข้มข้นเกิดมาเลเซียแน่นอนว่ามีกฎหมายเผด็จการอยู่ในมือเยอะนะครับใช้
ครับ
ค่ะ
ครับ
กฎหมายความมั่นคงเนี่ยชิงจับตัวมาก่อนเลยคือใครเป็น
อืม
ครับ
ผู้สงสัยมีการกวาดจับคนเป็นจำนวนมากนะครับ
อืม
ครับ
ทั้งคนมาเลเซียและคนต่างชาติที่
ครับ
เขาเชื่อว่ามีสายสัมพันธ์กับ IS ทั้งในทางตรงก็คือเคยไปร่วมปฏิบัติการเลยหรือ
ค่ะ
อืม
แค่มีความนิยมชมชอบเนี่ยชิงกวาดจับมาก่อน
ก็เรียกว่าปราบจริงๆอะนะฮะ
ขณะที่อินโดนีเซียเนี่ย อะไรนะครับ
ก็เรียกว่ามาเลเนี่ยเขาปราบจริงๆแค่รู้ว่าคุณมีความฝักใฝ่ก็เล่นเลย
มาเลเซียเนี่ยปราบจริง
อืม
คือเล่นงานจับคนไปเป็นร้อยแล้วนะของมาเลเซียเนี่
อืม
ค่ะ
ยคือแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวออกมาแค่นั้นเองนะครับ
อืม แต่อินโดนี่เบาบางกว่าเลยฮะ
อืม
อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์เนี่ยจะมีจุดอ่อนก็คือว่าความเข้มข้นในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
อืม
มันทำได้ยากแล้วลักษณะพื้นที่มันก็ลำบากก็เป็นเกาะเล็กเกาะน้อยทั้งสองประเทศนะ
อือฮึครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
มาเลเซียเนี่ยเวลากวาดทีเนี่ยกวาดหนักได้
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลังจากที่เราประเมินก่อนหน้านี้เนี่ยว่าในสามประเทศมาเลเซีย
ครับ
ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยหวยจะไปออกที่ไหนเนี่ยปรากฏ
อืม
ครับ
มาเลเซียเนี่ยดูจะเพิ่มความเข้มข้นในการปราบปรามล่วงหน้า
ครับ ครับ
ก็เลยไปเล็งกันว่าถ้าไม่ใช่ฟิลิปปินส์ก็น่าจะเป็นอินโดนีเซียหลายคนไปเล็งที่ฟิลิปปินส์ด้วยซ้ำเพราะ
อืม
อ๋อฮะ
ฟิลิปปินส์เนี่ยเพิ่งต่อสัญญาในการที่ให้อเมริกาสามารถใช้ฐานทัพในประเทศได้
ครับ อ๋อต่อ
ก็
อ๋อค่ะ
สัญญาการใช้ฐานทัพอืม
กลัวว่า IS เนี่ยจะไปตอบโต้ฟิลิปปินส์แต่ปรากฏว่าพลิกมาออกที่อินโดนีเซียแทนแล้วออกในจาการ์ตาเลยก็คือกลางเมือง
ครับ ครับ
โอ้
หลวงซึ่งเป็นย่าน
ครับ
อืม
ที่คนคับคั่งมาก
ครับ
ค่ะ
มีเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยเมื่อวานก็กด
ครับ
ATM อยู่แถวนั้นนะฮะแล้วสักพักก็ได้ยินเสียงก็เขาบอกว่าเป็นย่านที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุเลยตรงนั้น
อ๋อเหรอฮะ
อืม
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ทำไมล่ะฮะทำไมไม่คิดกันมาก่อนว่าจะเกิดเหตุตรงนั้น
ในย่านเศรษฐกิจทำไมใช่ไหม
มันเป็น
คือมันไม่มีสัญญาณเตือนมาก่อนนะครับว่าจะมี
อ๋อ
การก่อเหตุในจาการ์ตาแล้วทุกคนก็ยังใช้ชีวิตปกติตรงนั้นจะเป็นย่านธุรกิจแล้วก็มีที่ตั้งของ
อ๋อฮะฮะฮะ
UN ที่อยู่แถวนั้นทำเนียบประธานาธิบดีก็เลยไปหน่อยหนึ่ง
ครับ
อืม
นะครับ
เอ๊ะทีนี้เงื่อนไขภายในของอินโดอะไรครับที่เป็นตัวกำหนดให้ กลุ่มหัวรุนแรงนั้นเขาเลือกทำในจุดของจาการ์ตาก่อนอย่างเช่น รัฐบาลอินโดละทิ้งแนวทางอิสลามอย่างเช่นมีการกดขี่ทางการเมือง หรือเป็นเรื่องของมาตรการที่มัน อ่อนด้อยที่สุดมันเกิดช่องโหว่ช่องว่างในการที่จะลงมือได้ง่ายขึ้นหรืออะไรกันแน่ครับ
ในตอนนี้นะครับก็มันเพิ่งเกิดเหตุยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
เท่าที่ประเมินได้เนี่ยจุดที่เห็นชัดๆก็คงจะเป็นเรื่องของช่องโหว่ในเรื่องมาตรการการรักษาความปลอดภัย
อืม
มาตรการการข่าวเนี่ยมันเป็นเรื่อง
อืม ค่ะ
อืมหือ
ของ โอกาสให้กระทำได้เนี่ย
ครับ
อืม
อินโดนีเซียดูจะมีโอกาสมากที่สุดนั่นเมื่อกี้ที่
ครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่าง3 ประเทศ
ครับ
ค่ะ
เทียบกันนะครับ
ค่ะ
ของฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีการยกระดับการเตรียมพร้อมเพราะว่าเขาเกรงว่าจะไปเกิดที่เขาจากการต่อสัญญาฐานทัพ
ครับ ครับ
อืม
อเมริกา
ครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างเตรียมพร้อมแล้วฐานอเมริกาก็อยู่ในฐานอเมริกันก็อยู่ในฟิลิปปินส์ค่อนข้างเยอะการข่าว
ครับ
ก็ดีกว่าหน่อยนะแต่ไม่ได้ 100% นะครับคือถ้าโดยเปรียบเทียบถ้าดูในมิติเนี่ยมิติที่พอจะเห็นได้ในตอนนี้แล้วคือเรื่องของช่องโหว่
ค่ะ
ครับ
ว่าเป็นโอกาสแต่เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่ากลุ่มขบวนการสุดโต่งนั้นเนี่ย
อือฮึ
อย่างที่คุยกันมันมีฐานอยู่ในหลายพื้นที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
คือที่ไหนมีโอกาสเขาก็สามารถก่อเหตุได้ที่นั่น
ค่ะ
ซึ่งรูปแบบของไอซิสอย่างที่เราเห็นในประเทศอื่นๆก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่เขาก่อเหตุรุนแรงมาก็คือว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่โจมตีหนเดียวในประเทศเดียว
อืม
ตีที่นี่แล้วเดี๋ยวก็มีต่อเรื่องถี่ขึ้นมาที่อื่นซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังต่อไปหลังจากที่เกิดเหตุอินโดนีเซียแล้วก็ต้องจะมีปรากฏการณ์ว่าเหมือนดอกไม้บานดอกแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วจะมีดอกอื่นบานในเวลาใกล้ๆกันอีกหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ทางไอซิสชอบใช้ครับ
ครับ ครับ อื มดอกไม้บานดอกแรก ครับครับครับ
อืมค่ะเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยทางอินโดถ้าพูดตั้งแต่ธันวาคม 18-19 เขาก็มีจับผู้ต้องสงสัยแล้วก็มีข้อมูลแล้วก็ยกระดับความปลอดภัยในการดูแลตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาตรงนี้ถือว่าเขามีข้อมูลหรือมันมีสายอะไรบางอย่างที่บอกเหตุหรือเปล่าคะ
คือความการบอกเหตุได้มีมานานแล้วคุณอมรรัตน์ว่า
ค่ะ
เนี่ยมีคนในประเทศที่ฝักใฝ่พวกนี้นะมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์
ครับ
แล้วก็มีความพยายามแต่อย่างที่บอ
อืม
ครับ
กว่า ความเข้มข้นของการใช้กฎหมายเนี่ย
อืม
อินโดนีเซียก็ไม่ได้ใช้เต็มที่นะครับมันยังมีข้อหละหลวมอยู่อย่าง
ค่ะ
ครับ
มากอยู่ก็เลย
ครับ
อืม
เนี่ยเป็นช่องโหว่ให้เกิดขึ้นได้
ครับ เอ๊ะถ้าย้อนกลับไปนะครับผบสสของอินโดนีเซียเขาประกาศยกระดับมาตรการเฝ้าระวังระดมเจ้าหน้าที่ 1.5 แสนนาย ลงตรึงสถานการณ์นะครับระหว่าง 24 ธันวา 58 ถึง 2 มกรา59 นะฮะแต่พอหลัง 2 มกรา59 เนี่ยมันมาบึ้มกันตอนวันที่ 14 มกรานี่สุดยอดเลยนะเนี่ย โอ้
ครับ
แสดงเขาก็รู้แต่เขาเอาไม่อยู่นะเขาเอาไม่
แสดงเขาจ้องอยู่หรือเปล่าคะ
คือ
อยู่
ก็อย่างที่บอกคือเขาฝังอยู่ในพื้นที่ไงฮะแล้วก็ดูว่าเมื่อไหร่มีโอกาสก็เล่นงานคือการก่อการร้ายเนี่ยปัจจัยหนึ่งในการที่ทำให้เกิดการก่อการร้ายได้ก็คือโอกาส
อืม ครับ ครับ ครับ
คือนอกจากว่าความตั้งใจอุดมการณ์เป้าหมายในทางการเมืองอะไรแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
โอกาสคือพวกนี้เนี่ยสามารถฝังตัวรอได้
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะการก่อการร้ายที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างตอนเข้ารายการว่า
อือหืออือหือ
มีสองรูปแบบคือใช้คนในพื้นที่หรือคนนอกเดินทางเข้ามาถ้าคนนอกเดินทางเข้ามาเนี่ย
โอเค มันง่ายหน่อย
มันต้องกำหนดเวลาได้ค่อนข้างชัดเจน
อืมอืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยเขารอได้เลย
ครับ มันยาก มันยากอืม
อืมคุณยาก
ครับ
โอเค
ค่ะ เอ๊ะอย่างนี้เป้าหมายต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่เดิมประเทศเดิมหรือจะเป็นเป้าหมายไปยังประเทศอื่นไหมคะ
คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย เขาเป็นสิ่งที่ในทางหนึ่งก็เป็นการตอบโต้การดูแคลนก่อนหน้านี้ว่า
ครับ
กลุ่มในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ประกาศสวามิภักดิ์กับ IS เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของเชิงสัญลักษณ์พยายามจะฟื้นฟูชื่อเสียงทำให้ตัวเองมีความหมายในทางข่าวอะไรเนี่ยนะเหมือน
ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะ
เคาะเรียกราคาพูดง่ายๆนะฮะแต่
อืม
ครับอืม
คงปฏิบัติการจริงคงอีกต้องใช้เวลาสักหน่อยมั้งคงไม่มี
โอเค
อ๋อ
ความพร้อม
โอเคครับ
นี่เขาก็แสดงให้เห็นว่าทำได้นะ
ครับ เขาทำได้นะโอเค
เออแสดงฝีมือ
ใช่
อ่ะ
อืม
ครับซึ่งตอนนี้เนี่ย
ครับ
จุดที่กังวลก็คืออีก2ประเทศที่มีการฝังตัวของเครือข่ายที่
ครับ
นี่แหละ
สวามิภักดิ์กับ IS แล้ว
โอเค
ค่ะ
เนี่ยนะ
ครับ
มาเลเซียกับฟิลิปปินส์เนี่ยก็
ครับครับ
ต้องยกระดับแน่ๆ
โอเค
อืม
นะครับ
โอเค
ค่ะ
อันนี้ก็คือกลุ่มที่เราบอกว่ามีความเสี่ยงในแง่ที่
โอเค โอเค โอเค
กลุ่มในพื้นที่จะก่อเหตุ
โอเค ครับครับครับ
ส่วนกลุ่มที่มีความเสี่ยงจาก IS นอกพื้นที่จะเข้ามาก่อเหตุก็คือ IS ที่เป็น
ครับ โอเค
IS สากลนะครับ
ครับ อือหือ
จะเข้ามาก่อเหตุอันนี้ก็คงจะไม่ใช่จำกัดอยู่แค่3 ประเทศเท่านั้นคือไม่ใช่แค่มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แต่อาเซียนที่เหลือเนี่ยก็มีความเสี่ยงไปด้วยครับ
อืม อือหืออือหืออือหือ ครับครับ ครับ โอเค อ่ะประเทศไทยเสี่ยงไหมอ่ะคำถามสุดท้าย
อืม
คือไทยเนี่ยผมมองว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะ บางทีก็ เบาใจเกินไปว่าปัจจัยเรื่องการก่อความรุนแรงในประเทศเนี่ยมันมีเฉพาะสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งไม่ได้ขยายตัวออกมานอกพื้นที่ไกลนักคือเต็มที่ก็คือแค่สมุย
<laughs> ครับ ครับ
หรือมีความพยายามจะวางระเบิดที่ภูเก็ตนะครับแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อืม
ก็ไม่ขึ้นไปเหนือกว่านั้นละไม่ขึ้นมาพื้นที่บนกว่านั้นแต่
ครับ
ค่ะ
หลังจากเหตุการณ์ระเบิดราชประสงค์เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าการกระทำของไทยหรือนโยบายของไทยที่เกี่ยวข้องกับมิติ
ครับครับ
มุสลิมระหว่างประเทศเนี่ยที่ดูเหมือนไปย่ำยีมุสลิมเนี่ยนะครับ
โอเคครับ ครับ
อืม
มันมีนัยยะนำมาสู่การก่อเหตุในไทยได้เพราะฉะนั้นปัจจัยบอกว่าเรื่องร้ายในไทยมีเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยผมว่าเราต้องเปลี่ยนทัศนะละ
โอเค เอาละครับ
อืม
แล้วเราต้องประเมินว่าผลจากการมีนโยบายต่างประเทศของไทยเนี่ยจะเป็นการเรียกให้เกิดเหตุในประเทศซ้ำอีก
โอเค ครับ โอเค
อ๋อ
ครั้งหรือไม่แล้ว
ได้ครับได้ครับโอเค
IS มีจุดยืนเยี่ยงนั้นด้วยว่า
โอเค
ใครที่เขาเห็นว่าเป็นโจทย์ของเขาในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยเขาลากเข้ามาในประเทศได้ครับ
ครับ ครับเอาละ
อืมค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณสุนัยครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณสุณัย ผาสุขค่ะที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch นะคะประจำประเทศไทยค่ะ
หลัง8 โมงเราจะเจาะไปที่กลุ่มมาลาปัตตานี
ค่ะ
และองค์กรมุสลิมโลกที่มาเดินเล่นอยู่ในประเทศไทย
โอ้
สักครู่เดียว
ไปพักกันก่อนค่ะ